คุณผู้ชมสำหรับ SET Zooom in ก็น่ารักมากเลยนะคะ นี่ส่งคำถามเกี่ยวกับทิศทางของการลงทุนมาเพิ่มเติมด้วยนะในคอมเมนต์ เดี๋ยวยังไงเมย์ทักคุณสิทธิ์ไป เดี๋ยวคุณสิทธิ์จะตอบคำถามมาแล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะ reply ให้กับทุกท่านไปนะคะ เข้าใจว่าพอตลาดมันฟื้นตัวก็อยากจะมีการเจือนนะคะ หรือว่าเจ็บให้น้อยที่สุดกับในช่วงที่ตลาดกำลังไปได้สวยแบบนี้ ก็ต้องเข้าใจคุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณที่ส่งคำถามกันมาถามคุณสิทธิ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยนะคะ ในช่วง Zoom Fund Flow กับคุณณัฐวุฒิจากกรุงไทย เอ็กซ์สปริง ณัฐวุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
จริงๆดูข้อมูลที่คุณณัฐวุฒิจะให้ข้อมูลกับทางคุณผู้ชมวันนี้ดูเหมือนมีข่าวดีนะคะ ในแง่ของ liquidity มาที่ระบบการเงินไทย แต่เอาข่าวร้ายก่อนสำหรับในฝั่งของสหรัฐนะที่ที่คุณณัฐวุฒิอยากจะเตือนสำหรับทุกท่านในตอนนี้ค่ะ
อืม ก็ถ้าเป็นข่าวร้ายฝั่งเขานะฮะมันมักจะเป็นข่าวดีฝั่งเรา ครับ flow
นี่ <laughs> ค่ะ
flow มันจะ flow มันมีโอกาสที่มันจะโยกมาที่เรา
ค่ะ
ฝั่งเขามีประเด็นเรื่องหนี้นะฮะจริงๆผมว่าทุกคนก็พอจะรู้มาสักระยะแล้วแหละว่าหนี้สหรัฐสูงแล้วก็เมื่อเมื่อวานนี้แหละนะมีตัวเลขรายงานออกมาแล้วก็
อืม ค่ะ
แตะราวสักสามสิบแปด trillion ขึ้นเร็วมากนะครับแล้วก็ เดิมทีคนคาดหวังว่าไอ้ภาษีที่เก็บจากทั่วโลกเนี่ยขึ้นมาแล้วคงจะมาชดเชยได้บ้างแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าดูรูปขวาก็จะเห็นว่า คือสัดส่วนมันน้อยมากนะไอ้ไอ้รายได้ภาษีที่ รัฐบาลเก็บจากคนอื่นที่นำเข้ามาในสหรัฐเนี่ยมันแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ รายได้รวมงั้นเรื่องนี้มีปัญหาอยู่นะครับแล้วดูเหมือนเขาอยากจะแก้ไขแต่ณวันนี้มันกลายเป็นว่ามันดูจะ มันดูจะแย่ลงด้วยซ้ำไปในในฝั่งสหรัฐนะครับทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราก็ควรจะต้องคุยกันต่อเนื่องกันไปก็คือมีเรื่องของ การประชุมนะครับที่มันจะเข้าสู่ช่วงการประชุมเฟดวีคหน้าแล้ว วันนี้ยังชัตดาวน์กันอยู่เลยนะคำถามคือว่าเราเฟดจะเอาข้อมูลที่ไหนมา
อืม
ตัดสินใจเรื่องของดอกเบี้ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยจะเป็นยังไงต่อในวีคหน้าคือผมมองอย่างนี้นะครับว่าจริงๆข้อมูลมันมีเพียงพอนะสำหรับที่จะให้เฟดสามารถ action ดอกเบี้ยในทิศทางของการปรับลดลงต่อได้นะฮะ มีสองฝั่งมีเงินเฟ้อเดี๋ยวคืนนี้มีรายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเท่าที่เราดูข้อมูลเงินเฟ้อหลังๆที่เร่งขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็น cost หมดเลยนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเงินเฟ้อที่มาจากเรื่องของต้นทุนเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อดอกเบี้ยมากนักความหมายคือว่าถ้าต่อให้เฟดลดดอกเบี้ยไปเยอะๆเนี่ยเราจะทำให้เงินเฟ้อเร่งตัวกลับขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นฝั่ง
อืม
cost เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นเฟดอาจจะเบาใจได้บ้างว่าเงินเฟ้อถ้าเร่งขึ้นจากฝั่ง cost เนี่ยโอกาสในการลดดอกเบี้ยมันยังเปิดได้อยู่ในอีกทางนึงคือเรื่องของการจ้างงานนะครับที่เรานำเสนอไปเยอะมากแล้วพาวเวลก็พูดไปแล้วนะครับว่ามันดูแย่ลงนะก็ทำให้เฟดเองอาจจะต้องให้น้ำหนักกับการจ้างงานมากกว่างั้นโอกาสในการลดดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะเกิดนะถ้าเฟด ลดดอกเบี้ยนะครับไอ้เรื่องของผลตอบแทนฝั่งสหรัฐก็ดูจะน้อยลงเมื่อเทียบกับคนอื่นเขาเพราะงั้นมันก็มีโอกาสที่อาจจะได้เห็น flow เนี่ยไหลเข้ามาในในในฝั่งของฝั่งเอเชีย ส่วนเอเชียเองมันมีอีกประเด็นหนึ่งสนับสนุนก็คือเรื่องของญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเองเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนโยบายการเงินยากเหมือนกันวีคหน้ามีประชุม บี โอ เจ แต่ว่า
อืม
เอ่อค่อนข้างจะตัดสินใจยากเพราะว่านายกคนใหม่เนี่ยเขาดูจะไม่เห็นด้วยกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยเขาก็มองว่าเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยมาจากมาจาก
ค่ะ
cost เหมือนกันงั้นลดดอกเบี้ยไอ้ขึ้นดอกเบี้ยคงไม่ช่วยนะครับเพราะงั้นมองว่าญี่ปุ่นเองน่าจะคงดอกเบี้ยเอาไว้นะครับสองอย่างนี้มันทำให้
อืม
ไม่ว่าเยนเทียบบาทดอลลาร์เทียบบาทมีแนวโน้มว่ามันจะทำให้บาทเนี่ยอาจจะแข็งแต่ว่าต้องบอกนิดหนึ่งว่าบาทเทียบดอลลาร์เนี่ยปัจจุบันมันมีประเด็นเรื่องของการที่เราเข้ามา intervene อยู่เพราะงั้นโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเราดูให้มันกว้างหน่อยดูเลยดูการเปรียบเทียบบาทกับหลายๆที่เนี่ยมีแนวโน้มว่าบาทจะแข็งแล้วมันก็จะดูดให้เงินทุนเนี่ยมันจะไหลเข้ามางั้นเรื่อง flow เนี่ยผมเลยมองว่าบวกต่อไทยอยู่นะในภาพระยะนี้นะครับ
อืม ค่ะ ก็มันมีทั้งประเด็นสหรัฐด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของนโยบายการเงินของ บี โอ เจ ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่คุณณัฐวุฒิให้เป็น key message สำคัญก็คือว่าสภาพคล่องในรอบนี้มันจะไหลเข้ามาที่ระบบการเงินไทย ก็เลยมองว่าไอ้คำว่าระบบการเงินไทยเนี่ยมันครอบคลุมนะ มันครอบคลุมใน asset ไหนบ้าง เพื่อทำให้เราได้แบบว่าได้จัดการเงินที่เรามีอยู่ลงได้ถูกที่ถูก asset อะค่ะ
คือคือคำว่าสภาพคล่องจริงสัปดาห์ที่แล้วเราคุยไปบางส่วนว่า
ค่ะ
นโยบายภาครัฐเอ่ยนโยบายแบงก์ชาติเอ่ยนะรวมถึงการซื้อดอลลาร์ขายบาทของแบงก์ชาติเอ่ยเนี่ยสามอย่างนี้มันทำให้สภาพคล่องของไทยมันดูจะสูงขึ้นมากนะครับเราเห็นภาพเนี่ยว่าตัวสภาพคล่องมันมันขึ้นทำ new high
อืม
สภาพคล่องที่สูงขึ้นเนี่ย คือเดิมทีเนี่ย คนที่จะกระจายสภาพคล่องเข้าสู่เศรษฐกิจเนี่ยเราเราอาจจะต้องคุยเรื่องเศรษฐกิจกันนิดหนึ่งว่า ไอ้คนที่กระจายตรงนี้คือแบงก์แต่ว่าแบงก์เนี่ยที่ผ่านมาเขาใช้สภาพคล่องส่วนเกินเนี่ยไปซื้อบอนด์ไม่ได้เอามาใช้ในการปล่อยสินเชื่อมันเลยทำให้
อืม อืม
เศรษฐกิจเราดูจะไม่ได้ฟื้นมากนักนะเพราะว่าสภาพคล่องมันไม่ได้ถูกเติมเข้าไปที่ที่คนโดยตรง โลนในรูปด้านซ้ายเห็นว่าโลนลดลงมากเลยไอ้เส้นสีดำแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยบอนด์ที่แบงก์ถือเนี่ยที่เขาเอาเงินสภาพคล่องส่วนเกินไปลงเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมันเลยทำให้แบงก์เนี่ย รอบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าแบงก์ไปลงทุนเยอะในส่วนของบอนด์แล้วเราเห็นภาพของ
อืม
bond yield ไทยเนี่ยมันลดลงมาโดยตลอด
อืม
เพราะงั้นแบงก์ก็กำไรเพราะว่าเขาเขา price ตัว price เนี่ยเขาเก่งทำให้งบที่ออกมารอบนี้ของแบงก์โดดเด่นมากนะดูบรรทัดที่ผมบรรทัดที่สองเนี่ยผมไฮไลท์ไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
คือ เกี่ยวทุกทุกแบงก์อ่ะนะคือคือทุกคนไปลงทุนในในสินทรัพย์ลงทุนโดยเฉพาะพันธบัตรเนี่ยเขากำไรหมดเพราะว่ายิวมันเป็นขาลงถ้าลงทุนหุ้นก็หุ้นก็กำไรเพราะว่าหุ้นไทยก็ก็ฟื้นตัวแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยมันทำให้ให้รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยมันโดดเด่นขึ้นมาอันนี้เลยเป็นตัวอธิบายว่าทำไมแบงก์ของไทยเนี่ยมันถึงได้ หลังจากงบออกเนี่ยมันโดดกันมากนักนะครับ ทีนี้มองภาพเอารูปไปอีกนิดหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยยิวของไทยมันเกิดภาพบางอย่างขึ้นนะครับผมอยากให้ดูรูปนี้แล้วกันว่ามันเกิดสถานการณ์ที่ไอ้ bond yield ที่บอกว่าเป็นขาลงมาตลอดเนี่ยมันเริ่มกลับแล้วมันเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้น
ค่ะ อืม
ตัวยาวขึ้นแรงกว่าตัวสั้น yield curve เนี้ยเราเรียกว่า bear steepening แล้วเราใช้ระบุว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงบ้างไอ้ bear steepening เนี้ยมันเป็นตัวบ่งชี้ว่านักลงทุนเริ่มคลายกังวล คือเริ่มจากเดิมที่มองเศรษฐกิจซบเซาเนี่ยเขาเริ่มคาดหวังว่ามันจะกลับมา growth ได้
อืม
แล้วถ้าเศรษฐกิจ growth bond yield เริ่มเป็นขาขึ้นบอลจะลงไม่ได้แล้วงั้นมันมีโอกาสสูงที่แบงก์เคยจะลงบอลเนี่ยเขาต้องเอาเงินส่วนเกินตรงนั้นมาลงทุนในเศรษฐกิจ อันนี้ก็จะสนับสนุนให้เศรษฐกิจฟื้นได้ในอีกทางหนึ่งมันก็สนับสนุนให้สภาพคล่องส่วนเกินที่เข้ามานี้อาจจะทะลักไปสู่สินทรัพย์เสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเพราะงั้นตลาดหุ้นจึงมีโอกาสที่อาจจะได้เห็นการปรับขึ้นในระยะถัดไปงั้นอันนี้เป็นที่มาที่ไปที่หลายอย่างมาสอดคล้องและบ่งบอกให้เห็นว่าวันนี้ตลาดของไทยอาจจะกลับเข้าสู่ภาวะที่เรากลับมา risk on อีกครั้งโดย
อืม
หุ้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่มีความน่าสนใจกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนในตลาดพันธบัตรนะครับ
ถ้า compare กันความน่าสนใจคือไปที่หุ้นเลยมากกว่าในฝั่งของพันธบัตรนั่นเองนะคะ ก็พอดิบพอดีกับในช่วงที่เรายังคงอินกับงบการเงินของกลุ่มแบงก์แต่ระยะต่อไปอะคุณณัฐวุฒิมันมันยังมีความเสี่ยงที่รายล้อมอยู่เพราะฉะนั้นณจังหวะนี้เราอาจจะต้องต้องต้องจบรอบของแบงก์แล้วไหมคะ
คือคือแบงก์เนี่ยเล่นรอบนี้เล่นเพราะรายได้ที่มันมันมาจาก non เอ็น ไอ ไอ แต่เมื่อกี้ผมบอกไปสักพักหนึ่งว่าวันนี้เขาคงลงลงบอนด์ไทยไม่ได้แล้ว
อา
เพราะงั้นมันมีแนวโน้มเหมือนกันว่าถ้าเราจัดตั้งเรื่องของ
อืมๆ
เอ เอ็ม ซี เราจัดตั้งไปแล้วเราจัดตั้ง แนกก้า ได้เนี่ยรับประกันเงินกู้ได้ไอ้แบงก์เลยที่เคยมีสภาพคล่องส่วนเกินไปลงในบอนด์แล้ววันนี้เขาไม่อยากลงบอนด์เพราะยิวมันต่ำเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาอาจจะเข้ามาเพิ่ม
อืม
loan growth ได้เพราะงั้น step ถัดไปเนี่ยถ้าจะมองแบงก์เนี่ยผมคิดว่าแบงก์ที่โดดเด่นเรื่อง loan เนี่ยอาจจะต้องกลับมาดูหน่อยนะครับว่ามีโอกาสเหมือนกันว่าอาจืจะได้เห็นเห็นความโดดเด่นขึ้นมานะครับงั้นก็คาดหวังเร็วขึ้นนิดหนึ่งเดิมทีที่เราอาจจะมองว่า
อ ม
loan growth ไทยไม่เคยไม่มาเลยหลายปีแล้วแต่ว่าผมว่าหลังจากนี้เนี่ยมีมีแนวโน้มนะครับว่าสภาพคล่องส่วนส่วนนั้นเนี่ยอาจจะถูกบิดมาที่ loan มากขึ้นถ้าเราสามารถจัดตั้ง แนกก้า ได้ในช่วง quarter ที่สี่นะก็เชื่อว่าผมว่าราคาหุ้นหลายตัวแบงก์ใหญ่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นไปแล้วเริ่มมีการเปลี่ยนหน้าหุ้นในกลุ่มแบงก์เพราะงั้นแบงก์เล่นได้แต่ว่าคุณอาจจะต้องมีการ switching มาเน้นแบงก์ที่มี loan เยอะหน่อยรวมไปถึงเรื่อง valuation เองหลายตัวขึ้นมาสูงเพราะนั้นก็ต้องดูตัวที่มันอาจจะขึ้นช้ากว่านะครับก็ก็อาจจะมองในส่วนนั้นอาจจะอาจจะเหมาะสมกว่างั้นผมคิดว่าแบงก์ยังเล่นได้อยู่แต่ว่าแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปนิดหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะมาดูกันที่ flow กันบ้างค่ะณัฐวุฒิคะเพราะว่าที่ผ่านมาต่างชาติดูเหมือนแบบมีเท่าไหร่ขายเท่านั้นนะคะหรือว่าจะมีเงินที่ที่มีอยู่กับเราอยู่แล้วก็คือขายอย่างต่อเนื่องเลยแต่ว่าแนวโน้มในต่อไปมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
คือคือถ้าดูจากรูปนี้จะเห็นว่าเราเจอกับต่างชาติขายมาสามปีติดตอนฝั่งตะวันตกเขาขึ้นดอกเบี้ย
อืม อืม ค่ะ
วันนี้เนี่ยไอ้ที่เขาขายมาตลอดเนี่ยเขาเริ่มสลับซื้อสลับขายนี่คือภาพปัจจุบันแล้วอนาคตเนี่ยที่เราบอกว่าถ้าเฟดต้องลดดอกเบี้ยต่อหรือหรืออาจจะลามไปถึง
อืมๆ
การอัดฉีดเรื่องของเม็ดเงินสภาพคล่องเข้ามาอีกเนี่ยดอลลาร์อ่อนเนี่ย outlook เนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกันว่าไอ้ที่วันนี้สลับซื้อสลับขายเนี่ยอนาคตอาจจะได้เห็นการไหลเข้ามาในลักษณะที่เข้าแล้วเข้าเลยหรือว่า smart money เข้ามาเนี่ยมีความคาดหวังเหมือนกันว่าแค่ rebound กลับไปบ้างเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ทำให้หุ้นไทยอาจจะอาจจะได้รับในส่งเชิงบวกเพราะงั้นก็มองว่าวันนี้เราอยู่ในเฟสที่สองอยู่นะฮะก็คือต่างชาติสลับซื้อสลับขายนะเฟสที่สามที่รออยู่ก็คือ
อืม ค่ะ
flow อาจจะกลับเข้ามาอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเศรษฐกิจเราฟื้นได้แล้วฝั่งตะวันตกเขาแย่ลงนะครับก็มองว่าอาจจะได้เห็นภาพนั้นเร็วขึ้นนิดหนึ่ง
โอ้ ดีเลยค่ะ ถ้าจะต้องมาเร่ง speed ให้แบบว่าเขาเห็นเราเป็น tier ต้นๆในการจะนำเงินมาลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องเจาะไปว่า อ่า ถ้าอย่างนี้แนวระยะต่อไปเราเห็นว่าอนาคต อ่า ไทม์ไลน์มันขยับเข้ามาในแง่ของ flow ที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านเรา เราก็ต้องมีการเปลี่ยนวิวในการลงทุนหุ้นด้วยไหมคะ สำหรับการ selective หุ้นไทยที่อยู่ในสายตาเรดาร์ของต่างชาติอะค่ะ
ถ้าจะเล่นหุ้นที่เป็นเป้าหมายต่างชาติผมคิดว่ามันก็ไม่พ้นพวกที่เป็น SET ห้าสิบนะที่เป็นพวกสภาพคล่องสูงนะเป็นตัวใหญ่หน่อยพวกนี้เนี่ยก็ก็ก็คงได้ประโยชน์หมดนะหรือว่าตัวที่เป็น lead ของแต่ละ sector นะก็คือใครเป็นเป็นหัวแต่ละ
อืม
sector นี้ก็มีโอกาสอาจจะได้เห็นการไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเม็ด flow ต่างชาติเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าหุ้นใหญ่มีโอกาสได้ได้ outperform มากกว่าเมื่อเทียบกับกับหุ้นเล็กเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคุณก็ต้องอยู่กับกลุ่มที่ lead ตลาดนิดหนึ่งนะครับอย่างนี้เราเห็นว่า หุ้นเดลต้าที่เคยนำตลาดพอติดติด cash ไปเนี่ยก็ทำให้
Cash balance ไป
เกิดภาพของการหมุนเวียนกลุ่มอื่นเข้ามานะก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มไฟกลุ่มไฟฟ้าวันนี้หมุนมาเป็นกลุ่มแบงก์
ค่ะ
กับ ตัวของพลังงานเข้ามาดันบ้างเราจะเห็นการหมุนรอบในการ roll เนี่ยยกกันขึ้นมาในหลายๆกลุ่มงั้นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายตัวใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสไปได้ต่องั้นเราก็ต้องอยู่ในกลุ่ม SET ห้าสิบถ้าเจาะลงมานิดหนึ่งนะเราก็เห็นว่าสภาพคล่องในระบบเราสูงเพราะงั้น domestic play เนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะอาจจะดูจะ จูงใจกว่าเมื่อเล่นกับ global เพราะว่าฝั่ง
อืมๆ
global เราบอกว่าฝั่งตะวันตกอาจจะมีปัญหาหน่อยเพราะงั้น global เทียบ
อืม ค่ะ
domestic domestic ดูดีกว่า
อืม
เพราะงั้นก็เจาะลงมานะครับก็เราก็จะเจอว่ากลุ่มไหนได้ประโยชน์บ้างนะ Finance ผมก็ยังมองเหมือนเดิม เอ็ม ที ซี แบงก์จริงแบงก์ผมก็เดี๋ยวคงมีการสลับบ้างแหละ เอส ซี บี ถ้าขึ้นหมดแล้วผมอาจจะมองไป ที ที บี ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราขอรอดูหน่อยแล้วก็
ได้ ได้ค่ะ
โรงไฟฟ้าก็เลือกตัว lead กลุ่มเข้าไปงั้นก็วนอยู่ใน domestic play ที่เป็นเป้าหมายต่างชาติที่อยู่ใน SET ห้าสิบอันนี้น่าจะน่าจะทำให้ได้ performance ที่ดีกว่านะครับ
แอบถาม ไม่แอบเลย เพราะตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ ที ที บี คุณณัฐวุฒิมอง มอง key อะไรของเขาคะ เอาจริงๆ ถือว่า performance ของ ที ที บี ก็มาเร่ง speed เหมือนกันในช่วงปลาย คิว สาม
คือเขาเป็นตัวเดียวที่ตอนนี้ก็มันดูจะขึ้นชาร์จ
อืม อ่าโอเคค่ะ
คือทั้ง sector เดี๋ยวมันไปหมดแล้ว
อ่าค่ะ
ดังนั้น ที ที บี มันอาจจะมีความความ
ละกาดเหรอคะ
defense ความ laggard อ่ะความ laggard หน่อยแล้วกัน
Defensive อ่า ค่ะ
ช้าหน่อยผมคิดว่าอาจจะอาจจะหมุนนะครับเพราะผมคิดว่าถ้าหุ้นแบงค์ขึ้นไปเนี่ยยังไงมันก็หมุนไปทั้งกลุ่มนะมันคงไม่ทิ้งกลุ่มใดตัวใดตัวหนึ่งเอาไว้หรอกนั้น
อ๋อ
ที ที บี อาจจะเป็นตัวสุดท้ายเดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่าเพราะว่าเอ่อมันอาจจะมีบางธีมที่อาจจะยังยังยังไม่ยังไม่เหมาะกับภาพนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมเล็งๆไว้อยู่แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะสวิตช์มาแทนตัว
โอเค
เอส ซี บี นะเดี๋ยวขอดูอีกสักสัปดาห์หนึ่งแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงมาคุยกันเต็มๆว่าถ้าสวิตช์สวิตช์เพราะอะไรนะแล้ว
อืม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 
ทำไมถึงมองดีกว่ากลุ่มผู้นำนะ
ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับ เอส ซี บี นี่คือเราเบสในฝั่งที่อ่ะต่างชาติด้วยประกอบกับปันผลที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมผมผมคิดว่าเขาน่าจะรักษาระดับ
อืมอืม
payout ได้คือตอนนี้เนี่ยแบงก์ตัวที่เชื่อว่าจะรักษาระดับการจ่าย
อืม
payout สูงๆได้เนี่ยมองจากตรงนี้ไปถึงปีหน้าด้วยนะแบบไม่ใช่ว่าจ่ายปีนี้แค่ปีเดียวแล้วปีหน้าไม่ไม่ไม่ส่งนะครับคือถ้ามองอย่างนั้นนะผมคิดว่า เอส ซี บี น่าจะโดดเด่นในภาพนั้นอยู่คือคือบนความที่โอเคถึงแม้ข้างในของไทยอาจจะดูฟื้นตัวขึ้นแต่ว่าภาพนอกยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างเพราะงั้นถ้าวันใดที่มันมีความเสี่ยงของตลาดโลกเข้ามากดดันเนี่ยคิดว่า
อืม ค่ะ
เอส ซี บี อาจจะอาจจะเป็นตัวดึงให้ให้พอร์ตลงได้ช้ากว่านะเพราะงั้นก็ต้องมีแบงก์กึ่งกึ่งความ
อืม
defensive ที่รองรับด้วยยิวสูงเนี่ยเข้ามาติดพอร์ตเอาไว้บ้าง
อ๋อ ได้เลยค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณณัฐวุฒิด้วยนะคะ ศุกร์หน้าพบกันนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิวนะคะที่เราได้ฟังจากมุมของสถาบันรายใหญ่ของวิธีในการเลือกลงทุนหุ้นรายตัวอย่างไรนะคะ อย่าง เอส ซี บี พอได้ฟังเคสนี้แล้วก็เป็น case study ที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการรักษายืนระยะ payout ratio หรือแม้กระทั่งในสิ่งที่เขาโดดเด่นในเรื่องของปันผลด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรดาร์ที่เราพยายามจะเลือกหุ้นที่อยู่ใน เรดาร์ของต่างชาติ รวมถึงเป็นธีมของ Domestic Play ด้วยนะคะ ก็วันนี้รายการ Set Navigator ช่วงบ่ายสองหมดเวลาลงแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงมาพบกับพี่ปั๊บจิรตินะคะ ในช่วง สี่โมงเย็นตอนนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ